ไม่มีรอยเราลุ้นเลยครับวันนี้ ไม่มีรอยปลาขึ้นมาเลย แบบนี้จะมีตัวให้เราไหมเนาะ ถ้ามันมีรอยปลาเราจะเห็นตรงนี้มันจะเริ่มๆนะ มันจะเริ่มๆคล้ายๆตรงนี้ อันนี้ไม่มีเลยครับ สิ โอ้ ว่างเปล่า ว่างเปล่าอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาถึงวันมันก็มา ครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับ โอ้โห วันนี้ เป็นไงบ้างเนาะวันนี้โอ้กระโดด มีกระโดดข้ามอีก กระโดดข้ามรอบเราอีกครับ ปลาหมอเก่งๆ โอเคลุ้นกันว่ามีตัวไหม นี่ จะได้ตัวไหมครับ รอบเราแบบพังเลย โอ้โหน้ำซัด รอบระเบิด ระเบิด โอ้ มีตัวครับโอ้โหวันนี้ นี่ครับวันนี้สวยงามครับ สวยงามวันนี้ โอ้โห ปลาหมอชุดนี้ ใหญ่มาก ปลาช่อนก็ใหญ่ โอ้วันนี้ไม่ผิดหวังวันนี้ครับ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังครับวันนี้ครับดูครับพี่น้องดูครับ ปลาดุกปลาหมอปลาช่อน มาทุกชนิดครับ ไซส์มินิครับไซส์มินิ เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีครับเริ่มมาปลา ปูปลาที่เรา ไม่ได้เลี้ยงครับ ปูปลาจากธรรมชาติครับ ธรรมชาติโอ้ย ปู ปูต้นน้อย โอ้วันนี้ โชคดีครับชุดนี้ จัดชุดใหญ่ครับ ปลาหมอเยอะมาก ตราบใดที่น้ำยังไหลอยู่ เราก็ต้องวางกับดักเหมือนเดิมครับ โอ้แต่มันปลามันกระโดดว่ะ โดดข้ามรอบแล้ว ช่างมันครับ โอ้โหน้ำ มหาศาล น้ำมันกระโดด ทำให้มันกระโดดข้ามได้ครับ ยาก ครับ บังคับไม่ให้มันกระโดดครับ มันกระโดด ครับ ปูปลาชุดนี้ ที่เราได้มาแล้วก็จะ เอามาปล่อยไว้ก่อนครับ ปล่อยไว้ก่อน อนุบาลไว้ก่อน โอ้ตายเพียบเลยว่ะ มันน็อกน้ำมัน มีตายครับมีตาย เรื่องธรรมชาติครับ ตัวที่ทนที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่ได้ครับ เจอกันปีใหม่ครับ